ไหนคิดปาร์ตี้นะ วันนี้เราจะพาทุกคนมา เล่น Sakura School Simulator กันเย่เกือบหายไปนานนะกับเกมนี้มา โอเค วันนี้เราจะมาทำอะไรเอ่ยคอนเทนต์เรา วันนี้ เราก็จะมา อยู่โลกใต้ดินนั่นเอง เราทำยังไงหรอครับ เราทำยังไงหรอคะ ครับทับค่ะ เราต้องทำแบบนี้นะคะทุกคน เราจะมาเราต้องกดไปที่เมนูก่อนนะ แล้วก็พบแล้วก็วิเศษเลยนะ อ่านถูกเปล่าวิ physical เออ physical จากนั้นแล้วก็กดฟิสิกออกตรงเครื่องหมายถูกนะ แล้วก็กดปั่นปั่นไปเลย แล้วก็เราจะต้อง กดตรงนี้นะคะ เพื่อจะทำให้เร็วขึ้นแล้วก็ลงไปเลยจ้า นี่เราก็จะอยู่ใต้ล่างนะครับโอ้ สุดยอด แหมเอาหัวลง แป๊บนะเราต้องให้มันอย่างนี้กว่านี้ อะไรเนี่ย power บวกคืออะไร ไม่เข้าใจนะครับมา โอ้โลกใต้ดิน ของเมืองซากุระ อ้าวอะไรเนี่ย โผล่มาอีกแล้วไม่เป็นไรครับ เราเงยอย่างเงี้ยก็ได้นะ เอ้ยแต่เราขอลงมานิดนึงก่อน นี่ นี่ก็เป็นโลกใต้ดินของเกมซากุระนะครับ เราเพิ่มแบบนี้ไปเลยดีกว่านะ เราเพิ่ม speed ได้ไหมเนี่ย สงสัยเพิ่มไม่ได้นะคะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค้างไว้หน้าจอ ไม่มีหน้าจอดีกว่ามา โลกใต้ดินของเกมซากุระ อุ้ยโรงเรียนเย็นเดลเรใช่ไหมเนี่ย อุ้ยไม่ใช่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดอะไรเนี่ย อันนี้คือโรงเรียนซากุระ ของเรานะครับสำเนียงมันต้องมาด้วยหรอ ใช่ครับ ไม่เกี่ยวกันเลย นี่คือใต้บันไดใช่ไหมนี่ อ๋อ มันมีกระตุกบ้างนะคือรำคาญมาก กระตุกมาจะมาตั้งไหนวะ โอ๊ยโอ๊ยติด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 อะไรงง อันนี้ก็น่าจะเป็น อ๋อ ในห้องเรียนของ เออในอาคารเรียนแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นโซนล็อกเกอร์ ว้าว อันนี้ เหมือนเป็นโรงอาหารป้ายตรงเขียวๆเนี่ย ใช่ครับ เราอยู่ใต้ดินจะไม่จะไม่คุ้น ไม่คุ้นหน้าคุ้นตา อันนี้คือตรงไหนส่วนไหน ไม่รู้ว่าไม่คุ้นหน้าคุ้นตา โอ๊ยติด กระตุกเยอะนะใต้ดินคือ หรือว่าเราต้องขยายก่อนถามจริงไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค เราไปได้แล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นห้องยิงธนูนะ ใช่เนี่ย น่าจะเป็นห้องยิงธนูแล้วก็ห้องอะไรนะ แล้วก็ห้องนักมวยนี่เอง แต่เซมิโอ เซมิโอกับเซมิกะหายไปไหนไม่รู้นะครับ อาจจะอยู่บน บนโลกแล้วไม่ใช่อยู่ใต้ดิน ก็คือเราอยู่ใต้ดินนะครับ จะไม่มีคนแต่ว่าใต้ดินเนี่ยมันเหมือน มันเหมือนอะไรนะ มันเหมือนไไอ้นี่อยู่นะ มันเหมือนแบบไม่ใช่ใต้โลก ไม่ใช่ใต้ดินอยู่นะ ไป แล้วเราจะปั่นกลับอีกนานไหมเนี่ย เออ เดี๋ยวเราว่าไปที่อื่นบ้างดีกว่า เช่นที่เนี่ย อ้าว แล้วเราออกมาเลย อุ้ยตายแล้ว เดี๋ยวเราเสกจักรยานมาใหม่นะจ๊ะ ไม่ต้องลากมาแล้วรำคาญนะ เกลียดลากมา เราก็จะให้ ของ โอเค เราจะให้น้องมิโดริของเรานะคะ มาอยู่ตรงนี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเป็นไรนักหนา เอ้ย โอ๊ย โอ๊ยท้อ เออ ใต้ล่างเนี้ย สวยมาก เรามาตกแต่งได้เลยนะครับเหมาะกับละครแฟนตาซีของเราวันพรุ่งนี้มาก เอ่ม ไอ้นี่จังไดนี่ เรามาลองดูสำรวจตรงทะเลดีกว่านะคะ มา โอ้จังไดอะ สุดยอด เดี๋ยวเราลองขับไปตรงทะเลดีกว่านะครับ มันจะเป็นยังไงบ้าง คือได้สำรวจทะเลด้วยไง มันก็จะต้องอับ เอาละครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปวันนี้ก็อาจจะแบบสั้นๆนิดนึงนะสำหรับคลิปวันนี้ เพราะว่าดึกแล้วไง เอาล่ะ ก็ควรนอนได้แล้วนะ เราก็มา ทำการปิดคลิปกันเลยสำหรับ วันนี้นะคะ เป็นคอนเทนต์ที่อาจโคตรแบบตลกนิดนึงนะ เอาล่ะ วันนี้ก็ ขอตัว ไปก่อนนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ พรุ่งนี้ละครเรื่องใหม่นะ รอติดตามกันด้วยนะ เย้